I've traveled the world until tonight. But I've never seen the stars come to life.
จัดเต็มอีกหนึ่งคันช่วงล่างคุณภาพที่ KC Racing นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้ได้ จัดอะไรบ้างนะครับมา เริ่มต้นนะครับก็จัดเป็นชุดโหลด ST นะครับก็แบรนด์เดียวกับ KW นะครับแต่ต่างกันแค่ วัสดุนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ twin tube ไม่ใช่สไลด์กระบอกนะครับ เติมด้วยลูกหมากกันโคลง hard race นะครับเพื่อปรับมุมปีกนกนะครับหลังโหลดแล้วให้ทำงานได้ดีที่สุดขนานกับพื้นมากที่สุดหรือให้อยู่ในตำแหน่งที่ปีกนก ทำงานแล้วไม่เกิดความเครียดก็คือ มุมงอมุมเชิดนะครับตัวนี้ช่วยได้ ต่อมาดูเลยครับมา จานเบรกนะครับตัวนี้ก็เลือกเป็น Brembo Replacement นะครับก็คือเป็น OEM เทียบเคียงกับโรงงานนะครับแต่ราคา ถูกกว่าเบิกศูนย์บอกกันเลยว่าเยอะมาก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 อันนี้ครับผมแล้วก็ด้านนู้นนะครับก็จะเป็นผ้าเบรก Brembo เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวคันนี้ก็จัดทรงเสร็จ เดี๋ยวผมพาไปลองขับพาไปลองนั่งดูนะครับว่า feeling มันจะเป็นยังไงหลังโหลดแล้วจะกระด้างไหมชุดโหลดต้องแข็งเสมอไปไหมเดี๋ยวผมพาไปลองนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับผม
I'll drown in your eyes. Come with me, I'll take you for a ride. Into the night, I'll teach you how to fly. Let it go, I'll show you paradise. So come with me, I'll take you
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ BM F30 นะครับสุดหล่อคันนี้อีกหนึ่งคันกับงบประมาณ อัปเกรดช่วงล่างนะครับก็คือ ST รุ่น XA นะครับแล้วก็จะมีลูกหมากคันโค้ง Hard Race นะครับแล้วก็มีระบบเบรกจุกจุกจิกจิกอีกนิดหน่อยนะครับก็จบไปในงบประมาณ 80,000 มีทอนนะครับ โดยรวมที่ได้ลองก็เป็น strut ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง character จะออกไปในทางหนึบแต่ยังมีความนุ่มเหลือนะครับจะต่างกับ strut ที่เป็นระบบ monotube ที่จะมีความหนึบมาอยู่แล้วแต่ว่าความนุ่มบางทีก็อาจจะหายไปเยอะ จนบางครั้งเนี่ย ลูกค้าบางท่านขับแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอาการกระเด้งหรืออาการแบบแข็ง ของตัว strut ระบบ mono นะครับตัว ST หรือ KW ก็จะเป็น อีกทางเลือกนะครับเป็นโช้คระดับพรีเมียมแล้วครับอัปเกรดระดับพรีเมียมเป็นทางเลือกให้กลุ่ม รถยุโรปนะครับหรือในเทสลาที่เรานิยมกันนะครับ ก็วันนี้ ลองรถเรียบร้อยนะครับก็ศูนย์โอเคนะครับพวงมาลัยโอเคหมดแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเช็คไปใช้แล้วก็ run-in สัก1 เดือนแล้วกันเนะเพราะว่าตอนนี้ค่าคันนี้เราปรับไว้ที่ค่าโหลดน้อยที่สุด นะครับ ปรับไว้ที่ค่าโหลดน้อยที่สุด แต่จากที่ผมลองกับลูกค้าเนี่ย ยังมีอาการรู้สึกว่าถ้าข้างหน้า preload น้อยกว่านี้ จะโอเคกว่านะครับ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าใช้แล้วก็ ให้สปริงมันเซ็ตตัวเข้าที่นะครับ วัดค่าที่แท้จริงนะและหลังลงได้เท่าไหร่หน้าลงเท่าไหร่แล้วก็เอามาบวกลบกันแล้วเดี๋ยว แมนจัดการให้เหมือนเดิมลูกค้าประจำครับ รุ่นน้องไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวดูแลเต็มที่ วันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ KC Racing ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานช่องทางต่างๆ ของทางร้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ